สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซี ทาง YouTube นะคะ ดูดวงกันนะคะ ใน ทาง YouTube วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า อัปเดตความรู้สึกเขา ในค่ำคืนนี้ค่ะ อัปเดตความรู้สึกเขา ในค่ำคืนนี้นะคะ ว่าค่ำคืนนี้นะคะ เขา คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง นะ ในค่ำคืนนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกเขา ในค่ำคืนนี้ค่ะ ห้าดาบมีความ คล้ายๆกับว่ามีมี ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้เป็นห้าดาบหมายถึงแบบคับข้องใจ แบบ อืมอึดอัดใจ แบบ อยากที่จะทักหาคุณมากๆเลย นะคะ แต่ว่าก็กลัว หลายๆอย่าง เพราะว่าอาจจะเงียบจังเลยคืนนี้นะคะ เงียบจังเลยคืนนี้ อยากที่จะให้คุณติดต่อสื่อสาร หรืออยากให้คุณ action หรืออยากให้คุณ เอ่อเห็นใจ สนใจเขาบ้าง เขาอยากที่จะรอคอยการ สนใจรอคอยการเติมเต็มจากคุณอยู่ เขาเศร้าหมอง เศร้าหมองมาก แล้วก็แบบรู้สึกกลัว น่าจะกลัวคุณ เงียบนะ เพราะว่าในค่ำคืนนี้อาจจะเงียบใส่กัน กลัวมากๆเลยเรื่องที่คุณเงียบใส่ อยากคุยกับคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็ เอ่อต้องมีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ ถึงจะอยากคุยกับคุณมากแค่ไหน เขาก็ต้องอดทนในค่ำคืนนี้นะคะ เขาอยากที่จะ มีอิสระนะคะ ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากจบความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากที่จะมีคุณอยู่ใน safe zone ของเขา นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วเขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ เขาส่องคุณค่ะ เขาส่องคุณอยู่นะ แล้วก็อยากทักหาคุณ อยากกดไลค์กดคอมเมนต์ต่างๆ หรือว่าอยากจะทักหา อยากโทรหา ขอหาเห็นนงเห็นหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ ก็ไม่กล้า นะคะ ก็ได้แต่ส่องแล้วก็เจ็บปวดหัวใจอยู่ในมุมของตัวเอง ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้ว อยากเจอกันตัวเป็นๆ อยากให้คุณมาหา อยากให้คุณตอบตกลง แล้วก็นัด บอร์ดนัดเดทอะไรเจอกันอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คิดถึงขนาดนั้นเลยประมาณว่าอยากเจอตัวเป็นๆนะคะ ถ้าผู้ที่ move on กันไปแล้วเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากๆ อยากทักหาอยากโทรหา แต่ก็ทำไม่ได้นั่นเองค่ะนะคะ แล้วเขาคิดถึงคุณประมาณไหนอีกนะคะ เขาคิดถึงคุณประมาณไหนอีก แม่หมอจะใช้ไพ่อลิสน้อยนะคะ เขาคิดถึงประมาณไหนอีกคะ คิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงมากๆ เขาอยากที่จะ มีคุณน่ะ ไม่อยากสูญเสีย ไม่อยากเสียคุณไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิด เขา action นะคะ เขาก็กลัวจะมีปัญหามีอุปสรรค ไม่อยากให้ เขาอีกนัยหนึ่งก็ไม่อยากให้มีปัญหากันน่ะค่ะ ไม่อยากให้มีปัญหาจริงๆนะคะ อยากมี เอ่อ ฝันที่แบบว่า ได้รักกันกับคุณ นั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็ตามส่องคุณอยู่นะคะ รอเวลาที่จะได้รักกันกับคุณ คุณกับเขาสื่อสารกันทางจิตวิญญาณได้ด้วยนะคะเนี่ย คือแม่หมอมองว่ารักกันทางจิตวิญญาณ เพราะว่า เอ่อ up level ไม่ได้นะคะ ชัดเจนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยสื่อสารกับคุณทางจิตวิญญาณ คิดถึงคุณมากนั่นเอง แต่ก็ไม่อยากให้มีปัญหา ไม่อยากให้ toxic อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เขาเขาอยากรู้จังเลยว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาในค่ำคืนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณทั้งวันเลยนะคะ เขาอยากบอกความรัก เขาอยากทักหามากๆ คิดถึงมากๆนั่นเองนะคะ ในค่ำคืนนี้เขามีข้อความฝากมาบอกคุณค่ะ เขามีข้อความฝากมาบอกคุณนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะจ๊ะ แม่หมอจะใช้ไพ่บิ๊กจิ๋ว เอ้ยไม่ใช่บิ๊กจิ๋ว เล็กจิ๋วสิ อ่า small จิ๋ว <laughs> เล็ก บิ๊กจิ๋ว เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคะ เขาฝากมาบอกว่า เนี่ย อยากคุยด้วยจังเลย ไม่อยากให้เงียบไปแบบนี้ เนี่ย อยากรู้อยากถามว่าทำอะไรอยู่ คิดถึงนะ อยากมาหา อยากบอกรัก บอกว่ารักมากๆ ในค่ำคืนนี้ คิดถึงแล้วก็รัก ว้าว มีความโหยหา มีความต้องการ แต่ไม่กล้า เครียด เครียดหนักมากเลย เพราะว่าคิดถึง ไม่คิดถึงใครเลย คิดถึงคุณคนเดียวนะคะ ก็จบไปนะคะใน random นี้ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี